โรครากเน่าโคนเน่า ในทุเรียนนะครับ เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอราซึ่งเป็นโรคประจำของทุเรียนเราพบได้โดยทั่วไป เรามักจะพบโรครากเน่าโคนเน่าในช่วงที่ฝนตกชุก แล้วก็มีความชื้นค่อนข้างจะสูง โรครากเน่าโคนเน่านั้นเนี่ย สามารถระบาดได้ดีในต้นทุเรียนที่มีทรงพุ่มที่หนาทึบเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตัดแต่งกิ่งของทุเรียนที่เป็นโรคนี้ออก หรือกิ่งกระโดง ที่มีลักษณะชี้ขึ้นฟ้าออกบ้าง เพื่อให้ภายในทรงพุ่มของทุเรียนมีความชื้นที่น้อยแล้วก็โปร่ง และทำให้การระบาดของเชื้อราเนี่ยลดลง โรครากเน่าโคนเน่า เกิดขึ้นทั้งในบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือว่าแม้แต่ใบทุเรียน ซึ่งบางทีก็ติดไปกับผลของทุเรียนได้ การพบโรครากเน่าโคนเน่าบริเวณโคนต้นของทุเรียนนั้นเนี่ยเรามักจะพบว่ามีแผลเน่า มีลักษณะเปลือกแตก เป็นสีน้ำตาล หรือว่ามีสีน้ำตาลอมม่วง ต้นทุเรียนก็จะมีอาการใบเหลือง แล้วก็เมื่อโรคเนี่ยแพร่กระจายไปสู่ยอด ก็จะเกิดอาการใบที่ยอดเนี่ยหลุดร่วงจนเหลือแต่กิ่ง แล้วก็เมื่อต้นทุเรียนถูกเชื้อไฟทอปธอราหรือโรครากเน่าโคนเน่าเขาทำลายเนี่ย ต้นทุเรียนเนี่ยจะมีอาการทรุดลงไปเรื่อยๆ และสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มักจะยืนต้นตายในที่สุด ส่วนการพบโรครากเน่าโคนเน่าที่ใบทุเรียนนั้นเนี่ย เราจะพบเห็นเป็นจุดฉ่ำน้ำเล็กๆ จะขยายขึ้นเป็นสีน้ำตาลคล้ำ รูปร่างของแผลเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างกลม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเชื้อราเนี่ย จะเข้าทำลายในช่วงตั้งแต่ใบอ่อนไปจนกระทั่งถึงใบเพสลาด ใบของทุเรียนที่ติดโรคเนี่ยจะร่วงหล่นและทุเรียนเนี่ยก็จะค่อยๆโทรมแล้วก็ตายไปในที่สุด การพบโรครากเน่าโคนเน่าที่ผล ของทุเรียนนั้นเนี่ยเรามักจะพบบริเวณที่ปลายหรือว่าก้นของผล จะพบว่าเป็นรอยช้ำ สีน้ำตาลเข้ม ปนแดง แล้วก็จะขยายออกไปเป็นวงกลม หรือค่อนข้างรีเนี่ยไปตามรูปร่างของผล ช่วงของหนามจะมีสีเข้ม โดยหนามจะมีลักษณะมันวาวๆซึ่งเราก็มักจะพบกับผลทุเรียนก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณสักหนึ่งเดือน หรือว่าอาจจะพบ การเน่าเสียหลังการเก็บเกี่ยวในระหว่างการบ่มให้สุกเนี่ยในการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ย เราสามารถทำได้ตั้งแต่เราเริ่มวางแผนในการปลูกต้นทุเรียน โดยการปลูกทุเรียนนั้น เพื่อจะสวนต้องไปเลือกใช้ต้นตอทุเรียนที่มีภูมิต้านทานโรครากเน่าโคนเน่า เพราะว่าโรครากเน่าโคนเน่านั้นเนี่ยเป็นโรคประจำของทุเรียน แล้วก็เป็นกันเยอะและทำความเสียหายได้เยอะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งแต่คัดพันธุ์ทุเรียนที่ไม่มีโรค หรือว่า พันธุ์ทุเรียนที่ต้านทานโรครากเน่าโคนเน่า แล้วก็ นำต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่เกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ย นำมาเสริมที่รากของทุเรียนของเราเนี่ยเพิ่มสัก สองถึงสาม ราก เพื่อจะเพิ่มอัตราการดูดซึมแร่ธาตุอาหารจากดินทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นด้วย สำหรับทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิตแล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องทำก็คือการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มทุเรียนให้โปร่ง โดยเฉพาะกิ่งกระโดงที่มีลักษณะชี้ขึ้นฟ้าบริเวณกลางต้นทุเรียน ซึ่งกิ่งเหล่านี้บอกแล้วครับว่าไม่ให้ผลผลิต แต่ว่ากิ่งเหล่านี้เป็นกิ่งที่ทำให้เกิดการสะสมโรคทำให้ทรงพุ่มของทุเรียนนี้แน่น เพราะฉะนั้นกิ่งกระโดงเหล่านี้ตัดทิ้งออกได้ด้วยครับ เพื่อให้ทรงพุ่มของทุเรียนมีลักษณะโปร่งคล้ายกับเจกันทำให้มีอากาศถ่ายเทได้ดีทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบได้ ในการลดความชื้น ซึ่งความชื้นเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรครากเน่าโคนเน่า การป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านั้น สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ต้องอย่าให้เกิดมีน้ำขังบริเวณโคนต้นทุเรียน โดยเราอาจจะทำร่องระบายน้ำ หรือว่าทำโคนต้นทุเรียนเนี่ยทำให้พูนเป็นหลังเต่า แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยปรับปรุงคุณภาพของดิน ทำให้ดินเนี่ยมีลักษณะร่วนซุยทำให้ระบายน้ำได้ดีขึ้น ต้องหมั่นสำรวจแปลงทุเรียนของเราอยู่เสมอครับ ถ้าหากว่าพบอาการของโรครากเน่าโคนเน่า เพียงเล็กน้อยที่บริเวณลำต้นเนี่ยหรือว่าที่กิ่งแขนงใหญ่เนี่ย ให้ขูดเลยครับ ขูดบริเวณที่เป็นโรคออก แล้วก็เอาปูนแดงและหรือสารป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นพวกคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์หรือแมนโคเซปเนี่ยพ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งแขนงขนาดเล็กเนี่ยตัดทิ้งเลยครับ แล้วก็รวบรวม ทั้งกิ่งใบดอกที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยไปเผาทำลายนอกแปลงปลูกเลยครับ เพื่อมาให้เชื้อของโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยกลับมาระบาดภายในแปลงทุเรียนของเราไปอีกสำหรับ การป้องกันความเสียหายจากโรค ผลเน่า ซึ่งเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรานั้นเนี่ย เราสามารถทำได้โดยทำการป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดขึ้นกับต้นทุเรียนในแปลงปลูกตั้งแต่ช่วงฤดูฝนตามความเหมาะสมแล้วก็การระบาดของโรค แล้วก็นำชิ้นส่วนที่เป็นโรคนั้นเนี่ยไปเผาทำลายนอกแปลงปลูก นอกจากนั้นนะครับ เราต้องระวังไม่ให้ผลทุเรียนของเราเนี่ยสัมผัสกับดินหลังจากที่เราเก็บมาแล้ว เพราะว่าเชื้อไฟทอปธอราที่อยู่ในดินอาจจะติดไปกับผล แล้วก็ทำให้ผลทุเรียนเนี่ยเกิดการเน่าเสียได้ การสำรวจผลทุเรียนในแปลงปลูกทุเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในช่วงที่ผลแก่เนี่ย ถ้าเราพบว่ามีผลที่เป็นโรคจุดเน่า เราสามารถป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าได้ โดยใช้ ฟอสอิทิลอลูมิเนียม อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือแมนโคเซป บวกกับวาลิฟีนาเลตอัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม โดยผสมน้ำ สองร้อย ลิตร ไปพ่นในทรงพุ่ม โดยเน้นที่ผลและก็ขั้วผล และก็ท้องกิ่งทุเรียนสำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดขึ้นบริเวณโคนต้นทุเรียนนั้นนะครับ เราสามารถใช้สารป้องกันเช่น อีทริไดอะโซน บวกกับคริโตซิน อัตรา สิบ ซีซี ต่อทุเรียนอายุ หนึ่ง ปี แล้วก็ ยี่สิบ ซีซี ในต้นทุเรียนที่อายุตั้งแต่ สอง ปี แล้วก็เพิ่มครั้งละ สิบ ซีซี ตามอายุของทุเรียน ถ้าต้นทุเรียนที่มีอายุ สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ให้ใช้ หนึ่งร้อย ซีซี ต่อต้น ราดที่บริเวณโคนต้น หรือว่าใช้อัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สำหรับพ่นลงดินเพื่อป้องกันการเกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้ครับ ถ้าหากว่าเราพบอาการของโรครากเน่าโคนเน่าเกิดที่บริเวณโคนต้นให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกให้หมดจนถึงเนื้อไม้เลย โดยใช้มีดขวานหรือก็สิ่วขูดออกก็ได้ แล้วก็ทาแผลด้วยแมนโคเซป บวกกับวานิฟีนาเลตอัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือว่าแมทาเล็กซิส อัตรา ร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร นำไปทาบริเวณแผลที่เป็นโรค แล้วหลังจากนั้นอีกสัก สิบห้า วันก็ไปดูแผลที่ทาไว้ครับ ถ้าว่ายังมีลักษณะของอาการฉ่ำน้ำก็ทำซ้ำอีกจนกว่าแผลนั้นจะแห้ง หรืออาจจะใช้แมคโคเซป บวกกับ วานิฟีนาเลตอัตรา สองร้อย กรัม ผสมกับน้ำ สองถึงสาม ลิตร พ่นที่บริเวณแผลก็ได้ครับ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอริกแอซิดเข้าลำต้นนั้นนะครับ ให้ผสมกับน้ำในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง เลย โดยใช้ฟอสฟอริกแอซิด สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ซีซี นำไปใส่กระบอกฉีดยาที่มีขนาดใหญ่ มีความจุประมาณสัก ห้าสิบ ซีซี แล้วก็ดำเนินการ ใช้สว่านนะครับ เจาะที่เปลือกของลำต้นให้สูงขึ้นจากพื้นดินขึ้นมาสัก สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร รอยเจาะเนี่ยให้เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ นิ้วครึ่งถึง สอง นิ้ว ขนาดของรูเจาะก็ให้มีขนาด พอดีกับปลายของกระบอกฉีดยา หลังจากนั้นก็ นำกระบอกฉีดยาเนี่ยมาอัดฉีดน้ำยาเข้าไปลำต้นจนหมดเลย ระวังอย่าให้น้ำยาเนี่ยไหลซึมออกมาภายนอกต้น หลังจากนั้นก็นำปูนแดงไปอุดที่รอยเจาะนั้น ส่วนปริมาณน้ำยาที่เราใช้เนี่ย ก็อยู่ที่ขนาดของเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียนเนี่ย ซึ่งถ้าหากว่าทุเรียนมีขนาดใหญ่ เจ็ดถึงแปด ปีไปแล้ว เราก็ใช้น้ำยาได้ถึง หนึ่งกระบอกฉีดยาเลย หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิด ไปแล้วประมาณสักเดือนถึงสองเดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง เราก็ไปดูที่แผลที่เน่าเนี่ยจะเริ่ม มีอาการแห้งนะฮะแตกแผลง ในกรณีที่ต้นที่เป็นโรครุนแรงมากๆเนี่ยอาจใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้น โรครากเน่าโคนเน่าก็จะหายได้เร็วขึ้นครับ